เอาเฮ้ยทำไรอ่ะ
เอาโอ้ทำไมมึงไม่เรียกกู
โอ้ลืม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 
ครับวันนี้ก็ อ่าก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับหรือว่าสโลแกนส่วนตัวของผมก็ขอกราบแทบแนบล่องตูด
อื้อหือ
ทุกคนทุกท่านนะครับลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมก็มีนะครับ
เฮ้ย
item สีใหม่ แต่ว่า action เดิมนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า เอ่อ <laughs> มัน มันจะเขาเรียกว่ามันจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมถ่ายข้างออฟฟิศนะ อันนี้เป็นออฟฟิศผมนะครับท่านผู้ชมนะณตอนนี้นะครับเดี๋ยวสักพักเราก็จะทำออฟฟิศใหม่เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ โกดังตกปลานะจะบอกให้นะครับท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับผมได้มีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นะครับท่านผู้ชมถ้าเล่นสปิวชิงหลิวนะครับหรือว่าเล่นแบบ สับเปิดนะครับหรือว่าเล่นแบบสปิวสายล้างชิงหลิวสายล้างนะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย เป็น item ที่ผมไม่ได้บอกนะว่าดีที่สุด ที่เคยมีมานะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาแล้วกันเอาแบบนี้นะครับตามประสบการณ์ผมนะผมไม่ได้อ้างอิงจากใครนะครับเพราะว่าความชอบแต่ละคนนะบางคนนะชอบ ทุ่นที่มันมี ขนาดที่มันใหญ่นะครับเพื่อที่เขาจะไปถ่วงตะกั่วเพื่อที่จะเล่นน้ำลึกอะไรของเขา บลาบลาบลานะเข้าใจไหมก็คือมันหลายอย่างมากทำไมเสียงดังจังวะ
บลาบลาบลา
<laughs> นะครับ มันหลายอย่างมากๆนะครับท่านผู้ชมนะถ้าจะพูดถึง ทุ่นเนี่ยหลายทรงนะครับมีทรง ไข่ทรงโอ้เยอะแยะไปหมดอะล็อบบี้ทรงโอ้เยอะนะครับแต่ว่าที่ผมชอบใช้แล้วก็ เวลาเข้าบ่อผมใช้ บ่อยครั้งแล้วก็เกือบจะทุกครั้งที่หยิบออกมาใช้ต้องมีผลงานนะผมบอกเลยว่าต้องเป็นทรงนี้เท่านั้นนะครับทรงสลิม
อื้อหือ
ที่ผมเคยทำเขาเรียกว่าอะไรวะมือดำไหมมือดำไหม
มือดำดำ
มือดำนะ เห็นไหมธนากรฟิชชิ่งหมอแดงนะครับตัวนี้สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับก็คือนะครับสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์
อื้อหือ
หมายความว่าเวลาท่านผู้ชมมาตกแข่งนะครับ มีโอกาสติดรางวัลแน่นอนนะครับด้วยเรื่องโชคลางและชื่อที่ผมตั้งขึ้นมานะครับมันจะทำให้นะครับหมานขึ้น
เย็ดเข้ อื้อหือ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เย็ดเข้
เลยก็ได้นะครับ บางทีเหยื่อแทบจะไม่เกี่ยวนะครับบอกเลยว่าใช้ทุ่นตัวนี้นะครับมันจะหมานขึ้นก็คือปลาวิ่งมาใกล้ๆนะบ่อทุกวันนี้นะครับผมแทบจะ มีกติกาที่ว่านะครับไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวในปากเท่านั้นนะครับเกี่ยวนอกปากก็สามารถชั่งได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ
ถ้าไม่ตัดสินใจวัดเบ็ดนะครับผมบอกเลยว่ามันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้วัดนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกติกาเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามนะครับ
การที่จะหาปลาเก็ด ที่เป็นปลาเกมที่จะเกี่ยวในปากนะ เหมือนหาสาวที่บริสุทธิ์
เปลี่ยนแปลงไปตามแบบ
อืม
สิ่งที่เจอต่อหน้านะครับ
แม่งแบบ
หายาก
กติกาไม่มีตายตัวนะผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่กติกาที่แข่ง
มัน ปลาที่แบบกินในปากจริงๆนะนอกจากปลาที่มันซิงแบบ
กีฬาโอลิมปิกหรือว่านานาชาติอะไรนะครับการตกปลาเนี่ยบางทีนะถ้าปลามันไม่กินเข้าปากจริงๆเราก็ไม่สามารถจะบังคับทำให้มันกินเข้าปากได้จริงๆนะผมบอกเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ไม่เคยโดนตกแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยมีบ่อไหนที่เขาทำปลาแบบกินในปากได้หรอกครับ
กติกาเขาเปลี่ยนแบบว่าไม่ต้องเกี่ยวเข้าปากก็ได้ก็ชั่งได้นะครับนี่ เข้าทางทุ่นตัวนี้ผมเลย
เราเคยขายแล้วนี่
เคยขายแต่ว่าก่อนหน้านี้เราเราทำสีไทเทมา
เป็นอีกสีหนึ่ง
สองเวอร์ชั่น ก็คือเขาเรียกว่ามันหมด passion อ่ะ
เออ
อ่าลูกค้าแบบถามหาว่าคุณธนากร
ไม่มีแบบอื่นหรอ
คุณมึงทำแบบอ่า
<laughs>
สีอื่นก็ได้นะเออผมก็เลยจัดให้นะครับก็เป็นชุดสามสามดอกเหมือนเดิมนะครับ
สีอื่นบ้างเนาะ
มาทุ่นเบอร์หนึ่งนะครับ ใช้กับน้ำที่ค่อนข้างที่จะประมาณห้าสิบเซนเจ็ดสิบเซนเมตรไม่เกินเมตรยี่นะครับผมไม่ควรที่จะเกินเมตรห้าสิบนะผมบอกเลยว่าใช้เบอร์หนึ่งเนี่ยอาการมันจะพอดีและไวมากๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะสำหรับทุ่นเบอร์สองผมแนะนำตั้งแต่เมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับไม่เกินเมตรยี่สิบไอ้สองเมตรเท่าไหร่วะเมตรห้าสิบถึงสองเมตรไม่เกินเมตรอ่าสองเมตรห้าสิบนะ ไม่เกินสองเมตรห้าสิบอ่าทุ่นเบอร์สองนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับ ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย
เออไม่เกินนี้เนาะ
อ่าไม่เกินเนี้ยเพราะว่าถ้าเกินนั้นน้ำหนักสายมันจะกดให้ทำทำให้ทุ่นนะครับเวลาลงแล้วมันเด้งยากนะครับท่านผู้ชมเหมือนเขาเรียกว่าอาการทุ่นซึมนะครับก็คือแบบมันไหลแล้วมันไม่ดีดขึ้นนะเพราะว่าน้ำหนักสายสายเอ็นมีน้ำหนักนะครับเพราะว่า
อืม
หลายคนมักเข้าใจว่า สายเอ็นมันไม่มีน้ำหนักที่จริงแล้วสายเอ็นอ่ะมีน้ำหนักนะครับเพราะว่ามันมีมวลนะครับมีมวลที่หนาแน่นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสายที่เหมาะกับเล่นทุ่นแต่งนะไม่ควรเกินสิบสองปอนด์โหลดนะครับถ้าสิบห้าไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมอ่ะ อ่าเวลาถ่วงทุ่นนะมันเหมือนแบบทุ่นอ่ะมัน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 ตอกแล้วมันหายอย่างเงี้ยยึบ แล้วค้างนะครับกว่าจะค่อยๆเด้งนะแต่ว่านะถ้าสายเอ็นเรามันมีน้ำหนักที่ไม่เยอะมากนะครับก็คือมันจะซอยแบบชัดเจนเลยวิบ
อืม
วิบวิบวิบมันจะเด้งได้ใช่เราเราเราจะจับจังหวะได้ง่ายมากกว่านะครับแนะนำเลยไม่ควรเกินสิบสองปอนด์อ่ะ
อืมแล้วก็วัดเลย
ถ้าเล่นปลาใหญ่จริงๆเราก็ควรที่จะเล่นแบบ ถ้าสิบห้าขึ้นนะควรที่จะไปเอาทุ่นที่มันตัวใหญ่กว่านี้นะผมแนะนำเลยแบบถ้าท่านผู้ชมแบบชอบแบบเล่น
สายใหญ่ๆอ่ะมันต้องเป็นทุ่นเบอร์ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเบอร์สามเนี่ยตั้งแต่สองเมตรห้าสิบขึ้นไปสองเมตรห้าสิบ
อ่า
สามเมตรหรือว่าตีกลางบ่อตีกลางบ่อเราต้องคิดถึงนะครับ สายที่ระหว่างปลายเบ็ดเราไปถึงทุ่นนะมันก็มีน้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับถ้าเวลาเราตีกลางบ่อเราต้องใช้ ทุ่นเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นเบอร์สามตัวนี้เลยผมบอกเลยว่า อาการโคตรไวนะครับมันจะไม่ซึมนะครับ มันจะทำให้เรารู้เวลาจังหวะปลากินหรือว่าทุ่นตอกทุ่นไหลนะครับดูง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าตัวนี้ โอเคและแจ๋วมากนะครับมีตักหมอ
โคตรแจ๋ว
แดงและตักหมอดำนะครับเห็นไหมไอ้นี่นาไอ้นาวะท่านหน้าตักหมอนี่ อันนี้หมอดำหมอแดงเป็นรูปเป็นรูปท่านเท่านะ มีสามเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งขีดเบอร์สองสองขีดเบอร์สามสามขีดนะครับสวยงามแบบนี้เลย รอยผ่าไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเก็บงานมาเนียนมาดีมากดูดู เดี๋ยวนะจอจอจอไว้ดิจะหมุนให้ดู เห็นไหมรอยผ่าไม่มีแทบจะมองไม่เห็นรอยผ่านะ
อืม
บางคนซื้อไปธนากรมึงเอาทุ่นมาหลอกกูหรือเปล่ามันทำมาจากไม้หรือเปล่าตอนแรกผมก็สงสัยแบบนั้นนะครับผมได้หักดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
ว่าช่างอ่ะมันโกงเราหรือเปล่าเพราะว่าผมช่วงหลังๆอ่ะผมบอกให้เขาทำสีมาทั้งดอกนะครับเพราะว่าเวลาทำสีมาทั้งดอกอ่ะ มันดูสวยมากกว่าบางทีโชว์ลายเขาเรียกว่าอะไรวะ ลายดอกอ้อนะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสี ทู เค พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับตากแดดสักพักหนึ่งมันจะออกสีเหลืองนะครับมันดูไม่สวย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมรับประกันเลยว่าแจ๋วมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเวลาพ่นสีมาโดนแสงโดนอะไรก็เป็นสีเหมือนเดิมนะครับ เยี่ยมมากนะครับท่านผู้ชมนะแข็งแรงนะครับไอตัวผิวทุ่นนะครับ เคลือบชั้นแรกนะครับจากเนื้อไม้ดอกอ้อนะครับเวลาจับจีบมาเคลือบกาวร้อนหนึ่งชั้นนะครับปล่อยให้แห้งแล้วขัด เคลือบไปถึงสามชั้นนะครับขัดกระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุดก็คือเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่งผิวลอกนะครับ แล้วนะครับพ่นสีทับอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำสีทำสีไม่พอแล้วใช้ ทู เค เกรดที่ใช้กับรถอ่ารถเขาเรียกว่าพวกรถอ่า ยนต์นะครับรถยนต์สี่ล้อนะ เกรดที่ใช้กับรถยนต์สี่ล้อมันจะเงาและมีความแข็งแรงนะครับเวลาเราสับเนี่ยสับไปเลยนะครับ อย่างร้ายแรงที่ที่สุดนะเวลาทุ่นตัวนี้มันจะพังนะมันจะหักแค่หางนะครับ
อ่า
เราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้บางร้านขายสิบห้าบางร้านขายสิบนะครับขูดแค่ตรงนี้ออก นี่ขูดแค่ตรงนี้ออกนะครับท่านผู้ชมนะเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็เอาหางใหม่อ่ะตัดเท่าเดิมมาสวมได้เลยอาการเท่าเดิมนะครับ balance ทุ่นมีนะครับนี่เห็นไหม นี่อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ เอ้ยมันไหลอ่ะมันสั่นหรือเปล่าวะหิวเหล้าโอ้หิวข้าวหรือเปล่าวะ
โอ้ตายแล้ว
นี่นะ
อ่าเออว่ะ
นี่ balance ทุ่นนะครับท่านผู้ชมนะ balance จะอยู่ตรงกลางทุกดอกนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าสำหรับการใช้งานนะครับทุ่นเบอร์หนึ่งนะครับโอ้ โคตรร้อน
ร้อนมากเลย
ทุ่นเบอร์หนึ่งนะครับใช้อ่าถ้าตกแบบสายลังนะไม่ต้องถ่วงตะกั่วนะผมบอกเลยว่า ท่านผู้ชมใช้สายเอ็นประมาณเบอร์สิบหรือว่าสิบสองโหลดเนี่ย ให้ใช้ลูกหมุนประมาณเบอร์สิบสองหรือว่าเบอร์สิบนะตัวเล็กๆเลยไม่ต้องถ่วงตะกั่วอะไรนะครับผูกสายหน้านะครับถ้าตกลังให้ผูกคืบหนึ่งแล้วก็อีกดวงหนึ่งยาวหนึ่งนิ้วนะครับผูกสองขอนะครับ ไม่งั้นก็เบอร์สองนะครับใช้ตั้งแต่เบอร์สิบกับเบอร์แปดได้เลย
อือฮึ
อ่าลูกหมุนสองเบอร์นี้เบอร์สิบกับเบอร์แปดให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ว่า สำหรับไอตัวนี้นะครับใช้เบอร์แปดกับเบอร์หกได้เลยนะครับท่านผู้ชมเบอร์แปดและเบอร์หกได้เลยนะครับนอกจากท่านผู้ชมจะตกน้ำลึกก็ลดขนาดเบอร์ลูกหมุนลงมา มือใหม่ก็ตกได้รับประกันเลยว่าท่านจะทำให้ท่านดู ทุ่นชิงหลิวแบบไม่งง
อืม
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นทุ่นทั่วไปบางทีมันหลอนมือใหม่ดูไม่ออกแน่นอนนะครับขนาดผมมือเก่าเนี่ย ยังดูไม่ออกเลยบางที หางหนักใช่ไหม ไม่ต้องลมหรอกครับนี่บางทีเอียงอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยมันดูยากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทุ่นพวกนี้นะครับถ้าเราตั้งเหยื่อที่พื้นแตะพื้นเสร็จแล้วนะครับปล่อยหางให้มันโผล่จากน้ำไม่สามก็สี่ข้อนะครับมันจะดูง่ายนะเพราะว่ามันจะเกิดแรง balance ระหว่างกลางทุ่นนะครับเวลาปลากินอ่ะมันจะลงชัดเจนขึ้นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรา วัดปลามันจะทำให้มันคมเฉียบคมมากขึ้นนะครับบอกไว้เลยฝากไว้ด้วยนะครับในข้อนี้นะครับท่านผู้ชมนะทุกคนตกปลา ได้โดยที่บางทีเราเขาเรียกว่าอาศัยฝีมืออย่างเดียวมันไม่พอนะครับการตกปลานะครับมันต้องใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับงานนั้นๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยสำหรับปลาเก็ตนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับท่านผู้ชม ทุ่นผมไม่ใช่ทุ่นที่ดีและสวยที่สุด ในประเทศไทยและก็ในโลกนี้นะครับแต่ว่าผมรับประกันเลยถ้าซื้อของผมไปแล้วนะครับท่านไปตกปลาอย่างน้อยๆมันก็ทำให้ท่านได้ปลาเยอะขึ้นนะไม่ใช่ให้ ไม่ใช่ช่วยให้ท่านเทพขึ้นนะอย่างน้อยๆเวลาปลามันเข้ามากินอ่ะเวลาอ่าลูกค้านะตัดสินใจวัดปลามันก็คมมากกว่าทุ่นตัวปกติที่น้ำหนักเยอะๆทื่อๆอืดๆนะครับตัวนี้มันคมขึ้นนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับท่านผู้ชมนะ
เยเจ
มีไว้รวยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะดูดิ
อื้อหือ
รอบนี้มาสองร้อยดอกนะมีมาไม่เยอะหรอก มาแค่สองร้อยนะครับ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับท่านผู้ชมนะ หนึ่งหนึ่งดอก ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เฮ้ย
ได้ทั้งสามเบอร์ท่านจะเอาเบอร์หนึ่งก็ได้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเบอร์สองก็ได้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเบอร์สามก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นหรือว่าเวลาซื้อยกชุดนะครับท่านผู้ชม เวลาท่านผู้ชมซื้อยกชุดมันจะถูกลงมาอ่านี่อย่างนี้ แพ็คสามตัว
อย่างนี้เลย
ลดไปเลย
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ห้าสิบบาท โคตรแจ๋ว
โคตรดี วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอยสนับสนุน support ผมด้วยดีเสมอมาในวันนี้นะครับผมก็ไม่มีแรงมีพลังที่จะมา สร้างสรรค์ผลงานดีๆผลิตของที่มีคุณภาพและตอบโจทย์กับการใช้งานของท่านผู้ชมนะถ้าไม่มีท่านผู้ชมผมก็ไม่มีกำลังใจทำนะครับท่านผู้ชมนะขอบคุณที่อุดหนุนผมด้วยดีเสมอมานะครับธนากรนะครับองค์กรของผมหจก.ธนากรฟิชชิ่งสัญญาว่าจะพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์กับท่านผู้ชมโดยที่ตั้งเป้าหมายว่านะครับ สินค้าต้องไม่แพงคุณภาพต้องใช้ได้จับต้องได้เท่านั้นเองนะครับผมเราไม่ได้แบบทำราคาเวอร์วังอลังการอะไรนะครับอาศัยขายเยอะๆนะครับแล้วก็ ให้อยู่ในจิตในใจท่านผู้ชมตลอดไปนะครับบอกเลยว่าธนากรฟิชชิ่งนะครับองค์กรเรานะครับพัฒนาถึงวันนี้ก็เพราะว่าท่านผู้ชมคอยสนับสนุนเท่านั้นนะครับไม่ลืมพระคุณไม่ลืมบุญคุณแน่นอนนะครับ
แมว
กำลังซึ้งเลยนะครับ
<laughs>
จริงๆให้คำมั่นสัญญานะครับจากวันแรกที่เราประกาศว่าเออเราเปิด channel มานะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับหลักการทำงานเราก็เอื้อผลประโยชน์ที่ดีและหาของที่มีคุณภาพให้ท่านผู้ชมเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากๆนะครับส่วน กำไรก็ มีบ้างนะครับพอให้แบบงานมัน flow ไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ทำให้เรานะครับสามารถยืนในตลาด การแข่งขันที่อันสูงริบลิ่วแบบนี้ได้นะครับไปละวันนี้
โอเค
สวัสดีครับฝากไปด้วยธนากรฟิชชิ่งแก้ว